Lager Pale Porter คืออะไรก็ไม่รู้ <laughs> ทำการอัปเกรดอันนี้ไปปุ๊บ อ๋อ โอ้ อันนี้เราปลูกเป็นตัว hop กลิ่นหอมโอ้ได้5อันเลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเก็บต้นหนึ่งได้5อัน อ้าวแล้วเราปลูกมาเยอะแยะเนี่ย <laughs> อย่างนี้มีล้นแน่นอนนะครับโอ้ได้อย่างละ5เลยเหรอเอ้ยคุ้มมากเลยอ่ะ はい皆さんこんにちは私はซันเดย์สวัสดีซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม Travellers Rest โรงเตี๊ยมในโลกแฟนตาซีใน part ที่ 6 กันแล้วนะครับเป็นไงบ้างจ๊ะเจ้าแมวอ้าวตื่นนอนพอดีเลยเจ้าเนโกะของเรา <laughs> โอเคสำหรับใน part นี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเน้นเรื่องเกี่ยวกับการคราฟต์เบียร์กันสักหน่อยนะครับก็คือจากครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้มีการเรียนรู้เทคโนโลยีที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งก่อสร้างมีการปลดล็อกการเกษตรที่เป็นตัว hop ตอนนี้ก็กำลังทำการปลูกอยู่เนอะแล้วก็จะมีการทำอาหารที่เป็นเรื่องของตัวขนมปังซึ่งตัวขนมปังกับตัวข้าวต้มของเราเนี่ยเอาตามตรงนะเรื่องของตัวราคามันแทบจะไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยนะครับแต่ในขณะที่เรื่องของตัวเบียร์เนี่ยราคามันจะค่อนข้างเยอะมากคือถ้าอาจจะไม่ผิดเนี่ยแก้วหนึ่งประมาณ3เหรียญเงินเลยถ้าเป็นของที่เราทำตอนนี้ล่าสุดนะแล้วก็จะมีการทำอาหารที่อันนึงเนี่ยขายประมาณสัก1เหรียญเงินกว่าๆก็เลยรู้สึกว่าอยากจะลองมาสายหมักเบียร์กันสักหน่อยนะครับแล้วก็สำหรับตัวเบียร์นะครับถึงแม้ว่าตัว Lager Pale Porter คืออะไรก็ไม่รู้ <laughs> คือถ้าวายยังพอรู้จักนะครับแต่ว่าชื่ออันบนเนี่ยเหมือนกับเป็นชื่อของการทำเบียร์หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ใช่เป็นสายเราก็เลยไม่รู้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราเล่นกันดูกันละกันนะก่อนอื่นนะครับตอนเนี้ยเราจะมีตัว A ก็คือเป็นเอลอ่อนใช่ไหมซึ่งการทำตัวเอลอ่อนของเรานะครับก็คือจะต้องผ่านตัวเครื่องนี้เครื่องผลิตมอลต์เพื่อทำตัวมอลต์ออกมาจากนั้นเนี่ยก็ให้มาที่ตัวถังเบียร์เพื่อนำตัวมอลต์มาทำเป็น wort อ่อนแล้วก็จาก wort อ่อนเอามาใส่ถังหมักเพื่อที่จะกลายเป็นเบียร์ที่จะเอาไปเสิร์ฟกับลูกค้านั่นเองนะครับซึ่งอันเนี้ยมันต้องมีการใช้ทั้ง wort อ่อนแล้วก็ยีสต์ ale ด้วยซึ่งตอนเนี้ยยีสต์ผมหมดแล้วนะคือตอนเนี้ยในตัวตอนเนี้ยไม่มียีสต์แล้วนะครับก็เลยจะไม่สามารถทำเรื่องเกี่ยวกับตัวเบียร์เพิ่มเติมได้แต่ตอนนี้ก็มีอยู่แบบยังพอขายได้อยู่บ้างเลยนะในตอนนี้แต่ว่าตอนเนี้ยแสดงว่าผมต้องไปทำการซื้อยีสต์เพิ่มนะครับเพราะว่าเราไม่มีที่ผลิตยีสต์ใช่ไหมคือตรงเนี้ยไม่ใช่ที่ผลิตยีสต์เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นการผลิตในเรื่องของตัวอะไรนะแป้งจากข้าวเท่านั้นแสดงว่าต้องไปซื้อแบบเพิ่มนะครับแต่ว่ามันมีวิธีการทำยีสต์เองไหมอะสิ่งก่อสร้างมีวิธีการทำยีสต์เองไหมครับแล้วก็ตอนเนี้ยเพิ่งมาสังเกตเหมือนกันนะว่าเรื่องของการค้าของเรานะครับมันมีโรงเลื่อยด้วยนะโรงเลื่อยที่เราเล็งกันไว้จากครั้งที่แล้วเนี่ยมันมีในสู่การคราฟด้วยนะครับน่าสนใจมากแล้วก็จะมีทั้งโรงหลอมกองบล็อกหินเหรอบางอย่างเนี่ยรู้สึกว่าต้องมีการคราฟเองแล้วก็อาจต้องมีการซื้อลงทุนกันสักหน่อยนะครับแต่ตอนเนี้ย สิ่งก่อสร้างผมไม่แน่ใจว่าอันไหนมันเป็นการทำยีสต์นะงั้นก็เดี๋ยวซื้อมาก่อนกันละกันนะครับแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเรื่องเกี่ยวกับตัวลาเกอร์งั้นเหรอ lager pale กับ porter เอาอะไรก่อนดีทุกคน อัพอะไรก่อนดีเนาะอ่ะก็คือจะเป็นเรื่องของตัวลาเกอร์กันละกันนะครับเป็นอันบนสุดก่อนกันละกันเนอะซึ่งนี้จะใช้แต้มแดง1น้ำเงินกับเขียวเนี่ยอย่างละ2ด้วยกันนะครับทำการอัปเกรดมาแต่แต้มน้ำเงินนี่เรามีค่อนข้างจะน้อยแล้วเนี่ยอ่ะทีนี้ไงต่อ ตัวเมาส์ไม่มีอะไรเพิ่มถังเบียร์ก็มีแค่ wort อ่อนแล้วก็ตัวถังหมักอ๋อนี่ไง ถังหมักมีการเพิ่มตัวลาเกอร์เข้ามาแล้วนะครับซึ่งจะเห็นว่าเรื่องเกี่ยวกับตัว ale อ่อนเนี่ยมันมียีสต์ ale อันเนี้ยเป็นลาเกอร์ยีสต์ด้วยอ้าวงานเข้า <laughs> ก็คือต้องมีการทำเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะทำเรื่องเกี่ยวกับตัวยีสต์ขึ้นมาก่อนแต่ตอนนี้ก็คือต้องการซื้อนั่นเองนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะปล่อยให้ตัวเครื่องเนี่ยหมักตัวข้าวเพิ่มเติมแล้วก็ทำขนมปังแบบหลากหลายชนิดเอาไว้ก่อนกันละกันนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยความเป็นจริงอ่ะไม่ต้องใส่เพิ่มก็ได้นะคือใส่เพิ่มมันก็คือเพิ่มมูลค่าแบบเล็กๆน้อยๆแต่ผมรู้สึกว่าอันเนี้ยไม่ใส่จะดีกว่าแล้วมั้งในตอนแรกๆนะครับแล้วก็ทีนี้เราจะออกไปนอกร้านแล้วก็ไปสั่งซื้อของกันนะครับใช่ตอนเนี้ยเรื่องเกี่ยวกับแสงสว่างของเราก็เริ่มหมดใช่ไหมจากครั้งที่แล้วที่จะมีลูกค้าหลายคนบ่นว่าเอ้ยตอนกลางคืนเนี่ยแสงสว่างไม่พอนะต้องการเทียนเพิ่มซึ่งเทียนเนี่ยเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่า มันราคาแรงอ่ะเอาตามตรงราคามันจะค่อนข้างแรงนะครับเดี๋ยวให้ดูนะ เรื่องเกี่ยวกับตัวเทียนนะครับจะเห็นว่ามันอันละ4เหรียญเงินเลยตอนแรกๆเนี่ยถ้าหากว่าจะให้ซื้อแบบมาวางในทุกโต๊ะเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างจะลงทุนเยอะเกินไปหน่อยก็เลยจะเปลี่ยนแผนว่าเดี๋ยวตอนเนี้ยผมจะไปเปิดร้านในช่วงเช้าจะดีกว่าเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนแผนดูนะครับว่าจากเดิมที่เราไปเปิดร้านตอนกลางคืนเนี่ยเปลี่ยนเป็นเปิดช่วงเช้าจะได้ไม่ต้องใช้เรื่องของตัวเทียนมากเกินไปนั่นเองนะครับแล้วก็ทีนี้มาดูเรื่องเกี่ยวกับหมักเหล้า การหมักเหล้านะครับตอนนี้ผมต้องการเรื่องเกี่ยวกับตัวยีสต์ ale แล้วก็ลาเกอร์ยีสต์นะครับก็คือจะเป็นอันละ5เหรียญเงินเลยเหรอ โอ้ราคาเยอะเอาเรื่องนะครับงั้นก็ตอนนี้สั่งยีสต์ ale 5แล้วก็ลาเกอร์ยีสต์อีก5มาก่อนกันละกันนะครับทำการสั่งซื้อมาในราคา50เหรียญเงิน โอเคทำการสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้โอ้เดี๋ยวก่อนนะตัวข้าวโพดกับตัวข้าวของเราเนี่ยก็พร้อมสำหรับการเก็บเกี่ยวกันแล้วนะครับงั้นก็ทำการเก็บเกี่ยวเลย โอ้โห มีข้าวลายข้าวสาลีข้าวบาเล่มากันเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็ทีนี้เราก็ทำการปลูกคืนแล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นล็อตสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับตัวข้าวโพดกับตัวเมล็ดข้าวต่างๆแล้วเนอะงั้นก็ทำการปลูกไปให้หมดเลยโอเคทำการปลูกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นเกมที่เล่นง่ายดีนะเรื่องของตัวพืชเนี่ยแค่แบบโรยเมล็ดไปแล้วก็จบเลยไม่ต้องมีการรดน้ำหรือให้ปุ๋ยอะไรทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็สำหรับตัว hop ของเราเนี่ยรู้สึกว่าต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งกว่าจะโตนะครับตรงนี้ก็ปล่อยไปก่อนกันละกันแล้วก็ระหว่างรอของเนี่ยเดี๋ยวขอไปเก็บเรื่องกับตัวแร่เผาแร่เพิ่มเติมแบบเก็บสต็อกเอาไว้ก่อนกันละกันนะครับ ในที่สุดของก็มาส่งกันแล้วนะครับสำหรับตัวยีสต์ L5 แล้วก็ลาเกอร์ยีสต์อีก 5 ด้วยกันนะครับ ยอดเยี่ยมมากแล้วก็ทีนี้เราก็กลับไปที่ห้องของเรากันหน่อยซิแต่ตอนนี้รู้สึกว่าน่าจะยังทำไม่ได้หรือเปล่า น่าจะยังทำไม่ได้เพราะว่าผมจะยังขาดเรื่องเกี่ยวกับตัว hop รสขมนั่นเองนะครับ เพราะว่าการทำ wort อ่อนเนี่ยต้องใช้ตัว hop รสขมเป็นหลักเลยนะ แล้วก็ทีนี้เรื่องเกี่ยวกับสิ่งนี้ตอนนี้ก็คือผ่านเงื่อนไขของตัวยีสต์แล้วเหลือแค่ต้องการ wort อ่อนเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ทีนี้เดี๋ยวมาเปิดร้านกันหน่อยกันละกันนะครับก็เดี๋ยวก็นำตัวอะไรนะแป้งต่างๆเนี่ยมาทำเป็นขนมปังรอเอาไว้ก่อนแบบนี้แล้วก็จากนั้นก็ทำตัวแป้งเพิ่มยอดเยี่ยมมากแล้วก็ทำการเปิดร้านกันดีกว่าใช่แล้วก็ตอนเนี้ยผมเพิ่งจะมารู้อย่างหนึ่งนะครับว่าเรื่องเกี่ยวกับตัวการที่เราจะได้เงินจากอาหารเพิ่มเติมหรือว่าตัวหมักเหล้าเพิ่มเติมเนี่ยก็คือต้องวางของเยอะๆคือต้องวางของแบบหลากหลายชนิดนั่นเองนะครับอย่างเช่นถ้าหากว่าผมมีตัวเอลอ่อนใช่ไหมแล้วก็ตอนเนี้ยเมนูอาหารผมมันจะมีเป็นแค่ตัวข้าวต้มเท่านั้นเองนะครับซึ่งถ้าหากว่าเรามีอาหารที่หลากหลายชนิดมากขึ้นราคามันก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวลองเทสไงดี อันนี้20งั้นเหรอเวลาเข้าไปกลายเป็น29เห็นป่ะครับว่าอันเนี้ยอันนี้เดี๋ยวถอยดูก่อนนะเห็นไหมครับว่าอันเนี้ยข้าวต้มธัญพืชนะราคาขายอันนึงคือ1เหรียญเงินกับ29เหรียญทองแดงแต่ว่าพอเพิ่มขนมปังข้าวสาลีเข้าไปปุ๊บ มันกลายเป็น32เหรียญทองแดงก็คือจะเห็นว่ามีการเพิ่มมาเล็กน้อยแล้วก็ตัวขนมปังข้าวสาลีเนี่ยจากเมื่อกี้นี้ถ้าอยู่แบบราคาปกติเลยนะคือ1เหรียญเงินกับ20เหรียญทองแดงพอเข้าไปปุ๊บมันจะกลายเป็น29เหรียญทองแดงเพราะว่ามีการบัฟจากการที่มีของหลากหลายชนิดนั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวผมรอขนมปังจากอะไรนะขนมปังที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้ให้เสร็จก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราไปใส่เพิ่มเติมดูนะครับ โอเคทำเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวขนมปังข้าวลายแล้วก็ทำอันอื่นเนี่ยรอต่อไปเลยกันละกันนะครับก็อย่างเช่นไปขนมปังจากข้าวบาเล่แล้วก็ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปใส่เพิ่มเติมดูนะครับตอนนี้ขนมปังอันเนี้ยราคาขายก็เท่ากันนะก็คือจะเป็น1เหรียญเงินกับ20เหรียญทองแดงแล้วก็พอเอามาใส่ที่ตรงนี้ปุ๊บ ทะดึงกลายเป็น32เหรียญทองแดงแล้วก็อื่นๆเนี่ยก็มีการบัฟราคาเพิ่มเติมกันด้วยนะครับหมายความว่าถ้าเรามีอาหารที่หลากหลายชนิดมากขนาดไหนเปอร์เซ็นต์เรื่องของราคาขายก็จะเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นนะครับใช่พูดถึงเปอร์เซ็นต์การขาย เรามีการปลดล็อกจากครั้งที่แล้วก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับการอัปเกรดนั่นเองนะครับซึ่งการอัปเกรดเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเอา XP มาจากไหนนะเพราะตอนนี้เรื่องของภารกิจผมก็รู้สึกว่าไม่เห็นจะมีเลย <laughs> เหมือนจะไม่มีเรื่องเกี่ยวกับภารกิจมาในตอนนี้นะครับเนี่ยภารกิจตอนนี้คือแบบไม่มีเลยนะก็เลยสงสัยว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเราทำการอัปเกรดไปแล้วปุ๊บมันจะมีการได้รับต่อจากนี้ไปยังไงนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวขอลองอัพก่อนไหมก็คือตอนนี้มี23แต้มนะครับก็จะมีเกี่ยวกับการทำความสะอาดดีขึ้นมีการต่อรองงั้นเหรอ ราคาซื้อราคาขายดีขึ้นเยอะเลยนะ แล้วงั้นก็เดี๋ยวขอทำเป็นด้วยกับตัวอันนี้ก็แล้วกันนะครับการต่อรอง เดี๋ยวการต่อรองเจ้าไปการต่อรอง เดี๋ยวเช็คราคาก่อนนะครับ35 32 32ใช่ไหมอ่ะถ้าหากว่าทำการอัปเกรดอันนี้ไปปุ๊บ โอ้ มีแอนิเมชันแบบเป็นการลินเบียร์มาทางขวาแล้วก็ขึ้นมาเป็นฟอร์มแบบนี้กันด้วยนะครับใช้งานดีเหมือนกันนะเนี่ยอ่ะแล้วก็ทีนี้กลับไปดูหน่อยสิ จะกลายเป็น38เอ้ยเพิ่มขึ้นนี่ไง38 35 35กันแล้วนะครับโอ้โหมันต้องอย่างนี้สิงั้นแสดงว่าผมก็จะเน้นไปที่การซื้อขายแน่นอน <laughs> เปิดร้านก็ต้องมีงบประมาณเยอะจริงไหมล่ะแต่ว่าตอนนี้ขั้นต่อไปเนี่ยต้องการ25แต้มนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะไปเอาค่าประสบการณ์มาจากไหนก็ ปล่อยไปก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวเพิ่งสังเกตว่าเรื่องเกี่ยวกับสูตรการประดิษฐ์เนี่ยเราก็ทำ อ๋อมันเช็คสูตรได้ว่ามันทำยังไงกันบ้างนึกว่าสั่งคราฟได้ปะโทษ <laughs> อ่ะโอเคทำการเปิดร้านอิราชัยมาเซโอ้ต้องการเบียร์คนแรกต้องการเบียร์เลยเหรอ <laughs> อันนี้จะเป็นเบียร์อันใหม่นะครับจะเป็นเอลอ่อนนะซึ่งอันนี้เห็นไหมครับว่าราคาแก้วหนึ่งเนี่ย3เหรียญเงินเลยนะราคาคุ้มค่ามากเลยนะครับทำการเสิร์ฟไป งั้นก็ขอเรียนเบียร์รอไว้ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ ขนมปังข้าวบาเล่ทำเสร็จแล้วยอดเยี่ยมมากถ้าขนมปังอันต่อไปรอเลยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ทีนี้ถ้าหากว่าเราเอาขนมปังไปใส่เพิ่มอาจจะเย็นนะครับคุณลูกค้าทำการใส่เพิ่มอยู่ไหนวะขนมปังจากข้าวบาเล่นะครับตอนนี้ราคาก็จะมีการบัฟเพิ่มขึ้นไปอีกงอไหนดูสิ147งั้นเหรอโอ้ราคาดีนะเนี่ยรู้สึกว่าจะมีการเพิ่มราคาจากตัว skill อีกขั้นหนึ่งด้วยนะครับราคาอันหนึ่งนี่ก็จัดว่าใช้ได้เลยทีเดียวตอนนี้ รีบดูแลร้านด่วน <laughs> คือตอนนี้เรายังไม่มีคนจ้างยังไม่ได้มีการจ้างงานนะครับเพราะว่าเลเวลความนิยมยังไม่ถึงระดับ6นะตอนนี้ก็เลยต้องแบบทำการดูแลร้านเองไปก่อนนะครับ โอ้ตอนนี้เวลา1 ทุ่มกันแล้วนะครับรู้สึกว่า แสงสว่างมันต้องการแล้วนะ <laughs> ตอนนี้แสงสว่างคนอะไรนะลูกค้าต้องการแสงสว่างเพิ่มเติมกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ถึงเวลาที่ต้องทำการ last order คุณลูกค้าคนสุดท้ายมานี่ก็เอาเดี๋ยวไม่สั่งของแล้วเพื่อนสั่งก่อนเลยสั่งก่อนสั่งเกินร้านจะปิดแล้ว <laughs> ร้านจะปิดอยู่แล้วมาสั่งก่อนเลยเราก็ทำการปิดร้าน last order เรียบร้อยนะครับตอนนี้มีการแจ้งเตือนว่าสกปรกงั้นเหรอ โอ้สกปรกหลายจุดเลย <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ เราก็ดูแลแต่ด้านบนร้านแล้วก็เข้าครัวออกครัวอยู่ตลอดแต่ว่าด้านหน้าร้านนี่ไม่ได้ดูแลเลย <laughs> ด้านนี้เรียกว่าสกปรกกันพอสมควรเลยนะครับทำความสะอาดทิ้งท้ายขอบคุณที่มาใช้บริการนะครับ อาริกาโตโกไซมัสตอนนี้ก็ทำความสะอาดแล้วก็เคลียร์ลูกค้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดูสิตอนนี้โอ้มีเงินเกือบจะ3เหรียญทองกันเลยนะ เจ๋งเหมือนกันนะเนี่ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการที่เรามาปิดร้านช่วงกลางคืนเนี่ยไม่ต้องใช้เทียนแล้วนะยังไม่ต้องใช้เรื่องของตัวเตากันด้วยนะครับคือเตานี่แบบไม่ได้จุดเลยนะแต่ถ้าหากว่าต้องการแบบทำให้รายได้ดีขึ้นเนี่ยยังไงตอนกลางคืนก็ต้องแบบมีการเปิดร้านกันอยู่ดีนะครับตอนนี้เดี๋ยวขอดูหลังร้านหน่อยซิ ขนมปังเพิ่มเติมแล้วก็ทำตัวข้าวต้มเพิ่มเติมกันด้วยนะครับส่วนตัวแป้งก็บดต่อไปเรื่อยๆกันละกันนะแล้วก็ในระหว่างนี้เดี๋ยวผมก็จะสั่งซื้อของไหม น่าสั่งซื้อของเหมือนกันนะ อยากจะขอทำการสั่งซื้อของนะครับก็คือตอนเนี้ยอะไรที่เราใช้บ่อยๆอย่างเช่นเป็นเมล็ดข้าวบาเล่เพราะเมล็ดข้าวบาเล่เนี่ยใช้ในการทำทั้งตัวขนมปังด้วยแล้วก็ทำข้าวต้มด้วยนะครับก็เลยอาจจะเอามาแบบสต็อกเอาไว้ก่อนสัก30อันแล้วก็อย่างหนึ่งคือจะเป็นเมล็ด hop รสขมเพราะว่ารสขมเนี่ยมันคือสิ่งที่เราใช้ในการทำเป็นตัว wort แล้วก็ยังเอาไปใส่ในเบียร์ได้อีกรอบหนึ่งด้วยเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะนำตัวเนี่ยมาสำรองเพิ่มเติมแบบสัก40อันไปเลยกันละกันนะครับส่วนที่เหลือเหรอ ที่เหลือเรามีอย่างละ10อยู่แล้วอ่ะงั้นก็ซื้อสักอย่างละ10อันก็แล้วกันนะครับประมาณนี้ราคาแค่1เหรียญเงินเลยนะดูสิซื้อตั้งเยอะแยะเนี่ย1เหรียญเงินรอบก่อนเนี่ยซื้อยีสต์แค่ไม่กี่อันราคาต้อง50 <laughs> ราคานี่แบบต่างกันลิบลับกันเลยทีเดียวนะครับอาจทำการสั่งซื้อมา แล้วก็ในระหว่างนี้นะครับก่อนจะหมดเวลาวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะไปตัดไม้ขุดแร่อะไรให้มันเรียบร้อยก่อนเนื่องจากเวลาเหลือนะครับก็เลยอยากจะมาเยี่ยมเพื่อนบ้านกันสักหน่อยดูซิว่าอ้าว is closed อ้าว <laughs> ปะโถเอ้ยนึกว่าจะแบบมีการเปิดร้านหรือว่าเปิดบ้านให้เข้าไปได้ปรากฏว่าไม่เปิดสักงั้นตรงนี้โอ้ขุดหินได้เหรอ สะพานเอ๊ะตรงนี้เราเคยมาป่ะ ตรงนี้เหมือนแบบ ยังไม่เคยมาหรือเปล่าเก็บเกี่ยวเอ๊ะนี่ต้นอะไรอ่ะ ต้นอะไรเขียวๆมะนาวเหรอ อ๋อนี่ไงมันคือมะนาวเลมอนอ๋อแล้วสีเหลืองนี้อ๋อมะนาวเหมือนกันเหรออ๋อเลมอนอ๋อมีมะนาวกับเลมอนเอ๊ะผมเพิ่งรู้ว่าต้นมะนาว ต้นใหญ่ขนาดนี้ <laughs> โอ้ตรงนี้แบบมีมะนาวมีเลมอนกันด้วยนะครับแล้วก็พุ่มเบอร์รี่ที่ เก็บอะไรไม่ได้เลยแล้วก็คำสั่งซื้อจัดส่งมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับงั้นก็กลับไปบ้านกันหน่อยสิ ได้ตัวเมล็ดพืชมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ทำการหยิบมาทั้งหมดเลยแล้วก็ทีนี้เราก็ เสร็จสิ้นวันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเดี๋ยวเราไปใส่ของเพิ่มก่อนก็คือจะเป็นพวกข้าวต้มธัญพืชแล้วก็มีขนมปังเพิ่มสต็อกเพิ่มเติมกันด้วยนะครับยอดเยี่ยมมากแล้วก็ทีนี้ก็เดี๋ยวจัดเรียงของนิดนึงจัดเรียงของ ตอนนี้ก็คือจะมีเป็นผลไม้แบบหลากหลายเหมือนกันเนาะมีทั้งเลมอนแอปเปิลมะนาวมะม่วงส้มซึ่งเอาจริง5อย่างนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะใช้กับอะไรดีนะครับงั้นก็เก็บเอาไว้ก่อนกันละกันเนอะทีนี้วันต่อไปเช้าวันใหม่แล้วนะครับทำการหยิบตัวแป้งออกมาแล้วก็ทำแป้งเพิ่มเติมแล้วก็ตรงนี้หยิบขนมปังออกมาแล้วก็ทำขนมปังเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยว อ๋อเดี๋ยวก่อนนะตอนนี้ยีสต์ขนมปังก็ใกล้จะหมดแล้วเหมือนกันนะครับไม่ใช่ใกล้ละมันหมดแล้วล่ะ <laughs> ทำอันนี้ก็หมดลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หมายความว่ายังไง หมายความว่าต้องไปสั่งซื้อยีสต์ขนมปังเพิ่มเติมนะครับ คล้ายๆกับตัวเหล้าเหมือนกันนะที่ เราผลิตเองไม่ได้ในตอนนี้ ก็จะไปต้องไปทำการสั่งซื้อเท่านั้นนะครับ อ่ะงั้นก็สั่งซื้อมาก่อนเลยก็แล้วกันนะสำหรับตัวยีสต์ขนมปังอยู่ไหนเอ่ย ยีสต์ขนมปังทำการซื้อมาอ๋อตอนนี้ราคาลงนะครับ เพราะว่าเรามีการ up skill ด้วยนะ ก็คือตอนเนี้ยราคามันจากเดิมที่เป็น 5 ก็เหลือแค่ 4 เหรียญเงินกับ 87 เหรียญทองแดงเท่านั้นเองนะครับ งั้นก็ซื้อมาสัก 10 ไม่เอา เอาสัก 20 ไปเลย โอ้ ลงทุนนิดนึงนะครับ แต่ว่าราคานี่แบบใช้ได้เหมือนกันนะ <laughs> ราคานี่ใช้ได้เหมือนกันนะ เกือบ 1 เหรียญทองกันเลยทีเดียว แล้วก็ตรงนี้ เอาเดี๋ยวก่อนนะ ต้นฮอปยังเก็บไม่ได้เหรอ <laughs> ต้นฮอปยังเก็บไม่ได้นะครับ น่าเศร้าจริงๆเลย อ่ะ แล้วทีนี้ ไงต่อล่ะ <laughs> ยังไงต่อล่ะ เพราะตอนนี้เรายังไม่สามารถทำเรื่องเกี่ยวกับตัวเบียร์ได้นะครับ งั้นก็เปิดร้านแบบตามปกติไป อย่างหนึ่งคือเดี๋ยวจะขอทำตัวโต๊ะขนาดใหญ่ต่อเลยกันละกันนะครับ จะได้เป็นโต๊ะแบบใหญ่ทั้งหมด แล้วก็เดี๋ยวเอาโต๊ะเล็กกับโต๊ะขนาดกลางออกด้วย วางโต๊ะขนาดใหญ่ลงไป วางเก้าอี้อันที่1 วางเก้าอี้อันที่2ตอนนี้ก็ทำการสร้างตัวโต๊ะแบบใหญ่เนี่ยมาอีก1เซตกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สำหรับตัวโต๊ะขนาดเล็กความจริงก็คือขนาดกลางเลยเนอะ เราจะวางไงดีอะ โต๊ะขนาดกลางเหรอ งั้นขนาดกลางเนี่ยเดี๋ยววางเอาไว้ตรงนี้กันละกันนะครับ แต่ว่าตัวโต๊ะขนาดเล็กเนี่ยผมคิดว่าไม่ใช้แล้วล่ะ อันเนี้ยไม่ใช้กันแล้วนะครับ ก็คือจะเป็นพวกตัวโต๊ะเดียวกับตัวเก้าอี้อันแบบเล็กๆแล้วเนอะ อันนี้ไม่ใช้กันแล้วนะครับ ทีนี้นำตัวเก้าอี้ของตัวโต๊ะนี้มาวาง ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับร้านของเรา แล้วก็ตัวเชิงเทียนก็วางไว้ตรงนี้ แต่ความจริงเทียนก็ใกล้จะหมดละ <laughs> แล้วก็ตอนนี้นะครับจะเห็นว่ามันเป็นเวลากลางคืนแล้วนะ สรุปว่าวันนี้เนี่ยไม่ได้เปิดร้านไปทำนู่นทำนี่ แล้วก็อย่างหนึ่งคือจะเป็นโซนปลูกพืช ตอนนี้โซนปลูกพืชนะครับก็ได้มีการขยายเพิ่มเติมมาเลยกันละกันนะครับ เพราะว่าต้องการตัวฮอปอย่างเร่งด่วนก็เลยทำการปลูกตั้งแต่วันนี้ไปเลยนะครับ ก็ทำมาอีก4แถวกันเลยทีเดียวนะ แล้วก็สำหรับตัวของพวกนี้ล่ะ ตัวเก้าอี้นี้ใช่ๆเรามีคลังเก็บของใช่ปะคลังเก็บของก็คือจะเป็นเจ้าหีบอันนี้นะครับ ที่เราสามารถทำการใส่ของเข้าไปได้ งั้นก็ใส่ ตัวโต๊ะเดียวกับตัวเก้าอี้ไปเลยกันละกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าขายได้เปล่าอ่ะ คือผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะมีวิธีการที่จะสามารถทำการรีไซเคิลได้ไหม แต่ตอนนี้ก็ใส่เอาไว้ในกล่องก่อนกันละกันนะครับ ยอดเยี่ยมมากแล้วก็ก่อนที่เราจะเปลี่ยนวันใหม่เนี่ย เดี๋ยวจะทำของค้างไว้ก่อนกันละกันนะครับ เพราะว่ามันจะได้แบบใช้เวลาอย่างคุ้มค่าไงงั้นก็เข้าสู่วันใหม่กันเลย เช้าวันใหม่กันแล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ไปดูตัวต้นฮอปก่อนเลย <laughs> โตหรือยัง โอ้ ในที่สุดก็ทำการเก็บเกี่ยวกันได้แล้วนะครับ แต่ว่า เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ เราปลูกอะไรไปบ้างนะ อันนี้เราปลูกเป็นตัวฮอปกลิ่นหอม โอ้ได้5อันเลยเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว เก็บต้นหนึ่งได้5อัน อ้าว แล้วเราปลูกมาเยอะแยะเนี่ย <laughs> อย่างนี้มีล้นแน่นอนนะครับโอ้ได้อย่างละ5เลยเหรอเอ้ยคุ้มมากเลยอะ เจ้าตัว hop คุ้มกว่าพวกข้าวโพดอีกแล้วเนี่ยข้าวโพดนี้อันเนี้ยเห็นไหมเก็บได้แค่อันเดียวแล้วก็อย่างหนึ่งคือผมจำได้ว่าเราปลูกไอเซตอันซ้ายอะทีหลังใช่ปะแสดงว่าต้น hop เนี่ยมีเวลาเติบโตที่นานกว่าตัวต้นปกตินะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยถ้าหากจำไม่ผิดนะผมปลูกเป็นตัว hop ที่ทั้งขมแล้วก็หอมใช่ไหมก็คือจะเป็นเส้นนี้นะครับแต่ว่าตอนเนี้ยเส้นนี้ยังเก็บไม่ได้แสดงว่าเจ้าตัว hop ที่มี2คุณสมบัติเนี่ยมันปลูกนานกว่าชาวบ้านด้วยนะครับอ้าวไม่พร้อมกันหรอกเหรอนี่แต่ตอนนี้เราก็ได้ตัว hop มหาศาล <laughs> ต้องใช้คำว่ามหาศาลกันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าได้มาถึง50อันทำเบียร์กันสนุกละงานนี้ <laughs> ก่อนอื่นก็เดี๋ยวไปทำเบียร์ก่อนเดี๋ยวเข้ามาเก็บข้างล่างตรงนี้อีกทีหนึ่งกันละกันนะครับเพราะว่าต้องการรู้ว่าเบียร์พวกนี้เนี่ยใช้อะไรในการ craft กันบ้างก่อนอื่นก็เริ่มจากอันนี้ เจ้าตัว wort อ่อนนั่นเองนะครับซึ่ง wort อ่อนเนี่ยต้องใช้ตัวมอสจากคาบาเล่แล้วก็ hop รสขมใช่ไหมแล้วก็น้ำ3ถังด้วยกันนะครับก่อนอื่นก็เติมเชื้อเพลิงเข้าไป เติมไปสัก200ไปเลยก็แล้วกันแล้วก็ทีนี้เราก็ทำตัว wort อ่อนออกมาเห็นไหมครับ wort อ่อนเนี่ยทำ3ชั่วโมงกันเลยนะแล้วก็ รอเลยใช่ไหมเพราะว่าตอนเนี้ยเราต้องนำตัว wort อ่อนแล้วก็เอามาทำเป็นตัวลาเกอร์ที่เราเพิ่งจะเรียนรู้กันในคลิปนี้นะครับกว่าจะได้ทำนี่ก็นานเหมือนกันนะ <laughs> ตรงนี้อ๋อต้องการถังน้ำแล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวทำตัวแป้งเพิ่มเติมทำขนมปังเพิ่มอ้าวไม่มีน้ำอ๋อเดี๋ยวหยิบน้ำก่อน เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเราควรจะมีถังน้ำที่มากกว่านี้ <laughs> ถังน้ำน้อยทีหนึ่งนี่เรียกได้ว่าอะไรนะไม่สามารถทำอาหารได้รัวๆเลยเพราะว่าต้องการน้ำเพิ่มนะครับอีกอย่างหนึ่งคือการทำเจ้าตัว wort อ่อนเนี่ยใช้น้ำตั้ง3ถังเลยใช่ไหมแสดงว่าก็ควรจะมีถังน้ำเพิ่มเติมในตัวหน่อยจะได้มาแบบทำได้นานๆในทีเดียวไปเลยนะครับจะได้ไม่ต้องออกไปเติมน้ำบ่อยเลยเนอะแต่ว่าถังน้ำเนี่ยมีวิธี craft อะ ถังน้ำมีถังเปล่าใช่ไหมแต่ถังน้ำผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีกันหรือเปล่านะครับมีไหมถังน้ำ ไม่เห็นอะ <laughs> ถ้าเห็นแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันกันละกันนะครับตรงนี้เก็บตัวเสาไม้มาแล้วก็นี้ทำตัวแร่เพิ่มเติมมาด้วยโอเคยอดเยี่ยมแล้วก็ระหว่างนี้เดี๋ยวขอเก็บผลผลิตแล้วก็ปลูกตัวพืชเนี่ยทดแทนที่เดิมก่อนนะครับ ทำ wort อ่อนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่ต้องรอช้าทำอันต่อไปต่อไปเลยกันละกันนะครับแล้วก็ทีนี้เราก็จะเริ่มมีเบียร์ชนิดใหม่กันแล้วนะครับสำหรับตัวลาเกอร์ wort อ่อนลาเกอร์ยีสต์แล้วก็ถังเปล่า แล้วก็ใส่ของเพิ่มได้ใช่ไหม อันนี้ ดูราคาเงินได้นะครับว่าจากเดิมที่อันนี้เนี่ยราคาเป็น61กับ40ใช่ไหมใส่เลมอนโอ้วิเลมอนเพิ่มเยอะมากอะ เลมอนเพิ่มไปถึง3กันเลยทีเดียวนะครับอันนี้เพิ่มเล็กน้อยแอปเปิลน้อยมากตัวมะนาวเหรอ มะนาวกับเลมอนเนี่ยเพิ่มเท่ากันนะครับ อันนี้โอ้64เลยเหรอ 64โอ้คือเพิ่มพวกแบบอะไรนะมะนาวมะม่วงเนี่ยเพิ่มเยอะมากนะครับ แต่มันไม่ใช่ของที่เราเจอกันบ่อยๆเลยสิ แล้วตัว hop ล่ะ hop เพิ่มให้ประมาณสัก1กว่าๆเห็นจะได้นะครับน่าสนใจเหมือนกันนะว่า ถ้าหากเราทำการเพิ่มของตอนนี้เนี่ย ราคาก็ยิ่งบวกเพิ่มขึ้นเข้าไปอีก งั้นก็เอาเป็นของที่เรา เดี๋ยวผมว่าเราใช้พวกเลมอนดีไหมหรือว่าเราจะใช้ของที่มีเยอะดีติ๊กตอกติ๊กตอกใช้ของที่มีเยอะกันละกันนะครับ ก็คือจะเป็น hop กลิ่นหอมกับตัว hop รสขมกันละกันนะครับ ก็เพิ่มมาเป็น 64 เหรียญเงินกับ 40 เหรียญทองแดงอาจทำการกดยอมรับ อันนี้ทำนานกันสักหน่อยนะครับ น่าจะ 6 ชั่วโมงอะ <laughs> ใช้เวลาอีกนานกว่าจะทำเสร็จกันเลยทีเดียวนะครับงั้นตอนนี้ต้องรีบทำอะไรที่เราพอทำได้อะไปก่อนเลย ข้าวสาลี ข้าวลาย ขนมปังเนี่ยทำไปก่อนได้ทำไปเลยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ทีนี้ ระหว่างรอก็ ไปเก็บของประจำวันก่อนก็แล้วกัน ในที่สุดก็ทำการหมักเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้ลาเกอร์ในที่สุดก็ได้มันมาครอบครองกันแล้วนะครับ อยู่ไหนเอ่ยลาเกอร์ เกมกระตุก <laughs> นี่ครับตัวลาเกอร์ โอ้โห อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะ โอ้ไม่ใช่อันนี้มันถังเปล่านี่นาแต่ลาเกอร์นี่ราคาแรงใช่เล่นเหมือนกันนะเนี่ยระหว่างรอก็ทำเพิ่มสิครับ รออะไร ลาเกอร์กับเอลอ่อนงั้นเหรอ เดี๋ยวก็คือตอนนี้เดี๋ยวเราเน้นไปที่ลาเกอร์เลยไหมส่วนเอลอ่อนก็ความจริงเอลอ่อนกับลาเกอร์เนี่ยราคามันเท่ากันเลยนะครับ ดูดีๆนะ จะเห็นว่า2อันเนี่ยราคามันเท่ากันเด๊ะๆกันเลยนะครับงั้นก็ทำเป็นลาเกอร์ออกมา แล้วก็ใส่ของไปเหมือนเดิมกันแล้วกันนะครับทำการกดยอมรับ โอ้โห เสียงดังมาก <laughs> เสียงมันดังดังเหลือเกินนะครับ เจ้าตัวเครื่องหมักอันนั้น <laughs> ทีนี้เราก็สามารถเอามาใส่ที่ตรงจุดรินเบียร์ของเรากันได้แล้วนะครับ ไหนดูซิ นี่ครับ อันนี้จะเป็นราคา 64 ใช่ไหมแล้วอันเก่าเนี่ย อันเก่า 43เหรอ อันนี้ไม่แน่ใจว่าราคามันลงเพราะว่าเรา มีการรินไปแล้วหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็ทำการใส่อาหารเข้าไปนี่ครับ ระหว่างที่รอเนี่ยทำอาหารกันไปหลายอย่างมากเลยนะ ตอนนี้มีของแบบเยอะแยะมหาศาลกันเลยนะครับแล้วก็ตอนเนี้ยเวลา เปิดร้าน คือตอนเนี้ยมัน6 โมงแล้วก็จริงนะครับ แต่ผมเชื่อว่าน่าจะขายได้นิดนึงก่อนที่จะถึงช่วงเวลากลางคืนที่เราจะไม่มีเทียน <laughs> เพราะตอนนี้เทียนหมดร้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับลูกค้าคนแรกเชิญครับ นี่โอ้ตอนเนี้ยราคาขนมปังนะ เป็นลงท้ายด้วย 54 เหรียญทองแดงกันแล้วนะครับ เพราะว่าเรามีเมนูที่แบบหลากหลายขึ้น แต่ว่าตัวหลากหลายที่ว่าเนี่ยมันจะไม่นับของที่เป็นซ้ำกันแต่เปลี่ยนชนิดนะ อย่างเช่นถ้าหากว่าเรามีข้าวต้มธัญพืชที่ทำใส่วัตถุดิบเพิ่มเติมแตกต่างกันเนี่ย มันจะไม่นับโบนัสเพิ่มเติมให้ คือนับเฉพาะอะไรนะนับเฉพาะเมนูอาหารที่แบบแตกต่างกันไปเลยจริงๆนั่นเองนะครับจะว่าไป สงสัยอย่างหนึ่งนะ อันเนี้ยผมเอาตัวเหล้าอันเก่าที่แบบเป็นอันขั้นแรกๆเนี่ยมาใส่เพิ่มเติมด้วยคำถามก็คือ แล้วถ้าหากว่าเรารินเบียร์ทั้งหมดออกมาอันนี้ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ อย่างเช่นถ้าหากว่าทำการรินเบียร์ที่เป็นอะไรนะ เป็นตัวเอลอ่อนเนี่ยออกมาทั้งหมดเลย แล้วก็ลองใส่เข้าไปข้างในดูเนี่ย มันจะยังขายได้หรือเปล่า น่าสนใจเหมือนกันนะ เพราะผมจะได้แบบไม่ต้องมานั่งเสียเวลารินตรงนี้ไง ก็คือรินมาให้หมดเลย แล้วก็ใส่เข้าไปในคลังไปเลย มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวลองดูกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวรินออกมากัน เอ้ย มันแต่ละแก้วมันนานเหลือเกิน <laughs> แต่ละแก้วมันนานเหลือเกิน โอเค ว่างเปล่าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้เดี๋ยวขอเสิร์ฟอันอะไรนะ อันของใหม่ก่อนนี่ ราคาอันใหม่นี่เรียกว่า 3 เหรียญเงิน 60 เหรียญทองแดงกันเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้ผมก็จะนำตัว อยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่นี่ ก็คือจะเป็นตัวเอลอ่อนนะครับ ใส่เข้าไปในนี้เห็นปะ มันจะเป็นเอลอ่อนที่ขายได้แก้วละ 3 เหรียญเงินใช่ไหม แล้วก็รอดูที่ว่ามันจะมีคนที่สั่งมาหรือเปล่า คือถ้าหากว่ามีคนสั่งเนี่ย ถือว่าผ่านเลยนะ เพราะว่ามันถือว่าแบบเราไม่จำเป็นต้องมานั่งเสียเวลารินทีละอัน ก็คือเราก็รินมาให้หมดเลย แล้วก็ใส่เข้าไปในตรงอะไรนะ ตรงหน้าเมนูของเราไปเลยประมาณนี้นะครับ น่าสนใจมาก ต้องการทำความสะอาดสักครู่นะครับ <laughs> ลูกค้าเยอะขึ้นก็มีความสกปรกที่เพิ่มมากขึ้นเลยเนอะ โอ้ เหลือเชื่อ มีจริงๆทุกคน นี่ไง ราคา 355 เดี๋ยวนะ มันขายได้เหรอ ถ้าอย่างนั้นผมจะรินเบียร์ใส่อะไรนะ จะรินเบียร์ทำไมในเมื่อเราสามารถเอาไปใส่ในข้างหลังได้ <laughs> เป็นเทคนิคที่ดีเหมือนกันนะครับ ก็คือนำตัวเบียร์ที่เราอุตส่าห์รินมาเนี่ย ใส่ด้านหลังไปเลย แล้วก็ถ้าหากว่ามีคนสั่งเนี่ย เราแค่กดเสิร์ฟไปแบบนี้นะครับ ง่ายดีแฮะ แต่ว่าราคาลงไหมอ่ะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าราคามันลงหรือเปล่า ก็เดี๋ยวลองเปรียบเทียบดูกันละกันนะ แต่ว่าตอนนี้ เดี๋ยวขอลองฝืนเปิดต่อไปก่อน อันนี้ 355 355 อันนั้น อันใหม่ของเราคือ360 ใช่ปะ แก้วใหม่ของเราคือ 360 นะครับ เดี๋ยวรอดูว่าจะมีคนสั่งหรือเปล่า โอ๊ยติดลบเหรอ อ๋อ เพราะเป็นกลางคืนเนาะ มันก็โดนติดลบ อ๋อ 363 อ้าว ราคาเท่ากันนี่ โอเค เดี๋ยว ปิดร้าน อ่ะ ขอปิดร้านเลยกันแล้วกันนะครับ เพราะผมโดนลบค่าชื่อเสียง <laughs> เพราะมันมืดครับ เพราะไม่มีเทียน เพราะฉะนั้นตอนกลางคืนเราเนี่ย เราจะค่อนข้างเสียเปรียบ แล้วก็กลายเป็นน้ำแข็งด้วย จุดไฟ ไม่รู้ช่วยได้ป่ะนะครับ ในตอนนี้ผมก็ลืมไปว่าต้องจุดไฟนี่นา ไม่ทันแล้วโดนลบรัวๆเลย <laughs> โอ้ น่าเศร้ามาก โอ้ ยังมีบวกอยู่บ้างก็ยังโอเค ก็คือ ตอนเนี้ย อย่างแรกเลยคือกลางคืนเนี่ย เราห้ามเปิดร้านเพราะว่าผมไม่มีเทียน เราก็ต้องคอยมานั่งเปิดเตาด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเบียร์นะครับว่าไม่จำเป็นจะต้องมานั่งใส่ในขวดพวกนี้ เราก็รินเบียร์ออกมา แล้วก็ใส่หลังบ้านไปเลย <laughs> อย่างนี้มันง่ายกว่าเยอะเลยนะครับนี่ก็เป็นเทคนิคอันนึงที่เพิ่งจะมารู้เหมือนกันแหละเนอะอ่ะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับการคราฟต์เบียร์ใน part นี้นะครับแต่ว่าแน่นอนมันยังไม่จบหรอกเพราะว่าเท่าที่ผมไปนั่งดูมาเนี่ยมันยังมีอีกหลายขั้นที่น่าจะสนุกกว่านี้อีกเยอะแยะกันเลยนะครับอ่ะอันนี้ก็ดึงออกมาแล้วก็ใส่เบียร์เข้าไปนี่เห็นไหมเบียร์อยู่ในหลังร้านกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับยอดเยี่ยมมากอ่ะกลับมาที่เทคโนโลยี สำหรับตัวเทคโนโลยีนะครับเดี๋ยวในครั้งหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะมาลองวิจัยเจ้าตัวลาเกอร์ plus ดูกันละกันนะครับก็รู้สึกว่ามันจะเป็นเบียร์แบบเป็นขั้นสูงของสายลาเกอร์แล้วก็เรื่องของตัวอาหารเนี่ยก็น่าจะต้องมีการทำตัวซุปไม่ก็ของยากเพิ่มเติมเพื่อที่จะมีอาหารที่หลากหลายมากขึ้นการเกษตรก็เดี๋ยวดูว่าต้องการอะไรเพิ่มเติมก็ค่อยทำการอัปเกรดกันละกันนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือเมื่อกี้นี้ผมบ่นเรื่องเกี่ยวกับตัวถังใช่ไหมซึ่งถังเนี่ยอยู่ตรงนี้เองนะครับก็คือจะเป็นวิธีการจัดเก็บนะมันจะมีแบบเป็นกล่องขนาดใหญ่ชั้นวางแล้วก็มีถังกันด้วยนะครับก็คือจะสามารถตักน้ำได้เพิ่มเติมถ้าหากว่าเราทำการคราฟถังขึ้นมาซึ่งอันนี้ก็เดี๋ยวจะมาทำกันในครั้งหน้าด้วยซึ่งจะเป็นยังไงก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับผมโอเคครับถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเรามาเจอกันใหม่ใน part ต่อไปโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน